สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับ เป็น Nikon Coolpix นะครับ เอส สามพันสาม นะครับ สภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ มีริ้วรอยน้อยนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ มีสายคล้องข้อมือให้ไปนะครับ มีแบตเตอรี่เป็นแบตแท้นะครับ Memory Card เป็น เอส ดี Card นะครับ ขนาด สี่ จิกนะครับ แถมไปด้วยนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องคือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ไปดูที่การซูมเข้าซูมออกกันเลยนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ปกติดีนะครับเพื่อนๆนะครับ เลนส์สวยใสนะครับ จอเห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้จะเป็นตั้งเวลานะครับ ที่มันเตือนขึ้นมาสีแดงๆนะครับ ให้เราไปตั้งค่าวันที่นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งก็สามารถกดถ่ายได้ธรรมดาเลยนะครับ วิธีการถ่ายนะครับที่โหมดแรกเลยนะครับ ให้เรากดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมดออโต้นะครับ แล้วกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ เป็นการถ่ายนะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็สามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้ด้วยนะครับ ถ้าแฟลชออโต้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าแสงพอแฟลชก็จะไม่ออกนะครับ แต่ถ้าแสงไม่พอแฟลชถึงจะออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ แฟลชก็ยิงติดปกติดีนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จได้รวดเร็วเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ถ้าเราจะไปโหมดถัดไปนะครับ ก็กดคำว่าสกรีนตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีโหมดหลายโหมดเลยนะครับ พอเราเลื่อนไปทางขวานะครับ มีถ่ายบุคคลนะครับ อันนี้จะถ่ายคนได้สวยเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดถ่ายวิวถ่ายสัตว์เลี้ยงนะครับ พวกทะเลชายหาด ถ่ายอาหารพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ แล้วก็ในแถบด้านซ้ายมือก็จะมีพวกโหมด เอส โอ นะครับ นี่ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้อีกนะครับ แล้วก็มีโหมดภาพบุคคลอัจฉริยะนะครับ ก็ถ้าจะใช้เบื้องต้นง่ายๆ ก็คือโหมดออโต้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะพาไปดูที่การถ่ายวิดีโอนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ กล้องก็จะเริ่มอัดวิดีโอเลยนะครับ ในการอัดวิดีโอสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราอัดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาไว้ดูรูปภาพนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรูปภาพได้นะครับ เป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ใน Instagram นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถัดมาก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ เลื่อนมาทางแถบด้านซ้ายมือนะครับ เลื่อนลงมาสุดก็จะสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ วันที่เวลาภาษาสามารถเข้ามาตั้งค่าในนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นลบรูปภาพนะครับ ตัวนี้เป็นบวกลบชดเชยแสง เป็นตัวนี้เป็นถ่ายมาโคร เป็นตั้งเวลาถ่ายแล้วก็มีเปิดปิดแฟลชนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Google หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับ สำหรับผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ